ฮัลโหล ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft Windows สิบ Edition นะครับ วันนี้จะมาสอนคำสั่งในการสร้างจุดเกิดให้กับตัวเอง แล้วก็จุดเกิดเฉพาะนะครับผม โดยเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าจุดเกิดของเราอยู่ตรงไหน โดยการในเมื่อเราเล่นไปสักพักแล้วเราจะใช้คำสั่ง Q นะครับ เพื่อให้ตัวเองไปเกิดณจุดที่เรามาตอนเริ่มแรกนะครับผม เมื่อใช้คำสั่ง Q แล้วเราจะพบว่าจุดเกิดของเราจะอยู่บริเวณตรงนี้ พอเมื่อจุดเกิดอยู่บริเวณตรงนี้ แต่เรารู้สึกมันไม่พอใจอ่ะ มันแบบพื้นที่มันไม่โอเคในการที่เราจะเกิดมาอย่างนี้ หรือเราต้องการเปลี่ยนจุดเกิด เราจะใช้คำสั่ง setworldspawn นะครับ โดยคำสั่ง setworldspawn โดยคำสั่ง setworldspawn เนี่ย จะเป็นการกำหนดจุดเกิดให้กับโลกนะครับ ที่เราสร้าง โดยทุกคนที่เล่นในแมปนี้จะมาเกิดณจุดเกิดนี้ ภายในรัศมีที่กำหนดนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนจุดเกิดไปอยู่ฝั่งด้านโน้น เราต้องการเปลี่ยนจุดเกิดมาอยู่ฝั่งด้านนี้ เราก็จะทำการใช้คำสั่ง setworldspawn นะครับ เราพอกดปุ๊บ เขาก็จะบอกว่า setworldspawn point to ตามพิกัดที่เราเซตไว้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หกสิบสี่ แปดสิบแปด และเราก็จะเดินออกไปนอกพื้นที่ แล้วก็จะใช้คำสั่ง kill ตัวเองอีกครั้งเพื่อดูว่าเราเกิดในรัศมีที่เราเซตไว้หรือไม่นะครับพอเราเกิดใหม่เราพบว่าเราได้เกิดในรัศมีที่เราเซตไว้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมเราไม่เกิดณจุดที่เราเซตไว้เลย ดังนั้นมันก็จะเกิดคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่ง gamerule gamerule ก็คือเรียกง่ายๆ ถ้าพูดภาษาตรงตัวคือกฎของเกมนั่นเอง เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า spawn radius นะครับ โดยโครงสร้างของคำสั่งก็คือ game rule แล้วก็ spawn radius แล้วก็เว้นวรรค value ที่เป็นจำนวนตัวเลขนั่นเอง ถ้าเรากด enter ไปเราจะพบว่า spawn radius เนี่ยเท่ากับ สิบ เท่ากับ สิบ หมายถึงอะไร นั่นก็คือว่าตัวละครเราเนี่ยจะเกิดจากจุดที่เราเซตเนี่ยในระยะรัศมี สิบ บล็อกหรือ สิบ เมตรนั่นเอง สมมุติบล็อกสีเขียวอยู่นู่น เราก็นับมา เราก็จะนับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็ตีไป สิบคูณสิบ มันก็จะเกิดในรัศมีนี้เท่านั้น แต่ถ้าเราต้องการรัศมีที่แคบลงนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้แหละในการเปลี่ยน เมื่อกี้ สิบ เราต้องการแคบลง ถ้าเราปรับเป็นศูนย์ปุ๊บ ถ้าเราปรับเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะเกิดในจุดที่เราเซตไว้บล็อกเดียวก็คือบล็อกสีเขียวตรงนั้นนะครับ นี่พอเราก้มดูเห็นไหม มันก็จะเกิดในบล็อกสีเขียว พอเราตายอีกรอบ มันก็จะเกิดในบล็อกสีเขียวนั่นเอง ถ้าเราต้องการให้เกิดในรัศมีที่กว้างขึ้น เราก็ปรับค่ามันอาจจะเป็นสัก ห้า ก็ได้ ห้า นี่คือค่ารัศมีในการเกิดปกติของเกมนะครับผม โอเค ทีนี้ก็เสร็จไปแล้ว สอง คำสั่งนะครับ ต่อมาคำสั่งที่ สาม เป็นคำสั่งคล้ายๆ set world spawn นะครับ แต่ทีนี้เป็นการเซตที่เจาะจงมากขึ้นก็คือคำสั่ง spawn point spawn point เนี่ยเป็นการกำหนดกำเนิดจุดเกิดเฉพาะแบบเจาะจง ก็คือว่าเราไม่ได้ต้องการให้คนใน world ทั้งหมดเนี่ยมาเกิดที่ที่เดียวกัน อย่างเช่น อย่างเช่นสมมติคุณเล่น map ผจญภัยอย่างเงี้ย คุณต้องการจุด save หรือเล่น map กระโดดคุณต้องการจุด save เนี่ย คุณก็จะใช้คำสั่ง spawn point เป็นหลัก ถ้าสมมุติมันมีการแข่งขันนั้นเกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะมีการโกงกันอะไรได้ใช่ไหม เขาก็ใช้คำสั่ง spawn point ช่วยในการ save เพื่อไม่ให้เราไปเริ่มต้นใหม่นั่นเอง โดยโครงสร้างของคำสั่ง spawn point นะครับ โครงสร้างโครงสร้างของ spawn spawn point เนี่ย จะคล้ายกับ set world spawn เลย แต่ว่าจะมีคั่นตรงกลางมาก็คือ player player ในที่นี้เราจะมีทั้งหมด หก แบบด้วยกัน at a เนี่ยคือ all player คือเซตทั้งหมดให้มาเกิดตรงนี้ อ่า หลายคนบอกว่า อ้าวไหนบอกเจาะจงไง แต่ถ้าเราใช้ตัว command ที่เป็น at a เนี่ย มันก็จะเจาะจงเป็นเฉพาะคนทั้งหมด at e คือ all entity entity เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด มันคือสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่เคลื่อนไหวภายในเกม คำสั่งนี้น่าจะใช้ไม่ได้ผลมาก at p at p เนี่ย คือ spawn point ผู้เล่นที่อยู่ใกล้ตำแหน่งนั้นที่สุด ในกรณีที่มีผู้เล่น สอง คน ใช่ไหม แล้วก็จะมีบล็อก แล้วก็เราต้องการ save คนคนหนึ่ง มันจะเลือกตำแหน่งคนที่อยู่ใกล้ command มากที่สุด at r random player ก็เซตแบบสุ่มผู้เล่น S S แล้วก็ชื่อของตัวเองแบบเดียวกันก็คือกำหนดไปเลยว่าเราจะเกิดตรงนี้ สมมุติผมกำหนดเป็น at p เสร็จแล้วต่อมาเราต้องการเกิดตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะถ้าเราต้องการเกิดตรงนี้เราจะสามารถใช้เครื่องหมายลูกหนอนได้ มันคือเครื่องหมายตัวหนอนอะโดยการกดแท็บ มันก็จะบอกว่า set twilight night spawn point to สองร้อยสี่ หกสิบสี่ เก้าสิบสาม นั่นเอง ก็คือเราเซตไว้ตรงจุดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองตายใหม่ดูว่าเราจะเกิดไหม เกิดตรงที่เราเซตไว้หรือไม่ พอเรา respawn ใหม่ เราก็จะมาเกิดณตรงที่เราเซตไว้เลย โดยทั้งหมด สาม คำสั่งนี้ ถ้าเราไม่ชอบในการที่เราตั้งค่าไป เราสามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ทุกอย่างตามค่าเริ่มต้นของเกมนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการใช้คำสั่งเกี่ยวกับ Spawn แค่นี้นะครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย